ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวยูทูบทุกคนนะครับเนาะ หลังจากเกือบอาทิตย์หนึ่งครับ ทองจันทร์บ่ได้ลงคลิปเนาะครับ มื้อนี้ทองจันทร์ก็สิพามาเก็บไข่ครับผม พาเพื่อนๆ มาเก็บไข่ใส่ถาดนะครับเนาะ นี่ครับไข่ ผมก็สิเก็บใส่ถาดครับเนาะ มื้อนี้บ่มีมือกล้อง ก็ถ่ายเองเก็บเองคือเก่าเนาะครับผม ถ่ายเองเก็บเองเหมือนเดิม นี่ไข่ครับ ไข่ มื้อนี้เป็นวันที่ 3 ทองจันทร์จะต้องไปมาเก็บไข่เนาะครับเนาะ คือเสาร์อาทิตย์บ่ได้เก็บ มาเก็บวันจันทร์เนาะครับเนาะ เก็บวันจันทร์ ก็เป็น 3 มื้อที่ทองจันทร์ต้องเก็บไข่เนาะเพื่อนๆ เนาะ ให้เบิ่งไก่กินเหยื่อนำเนาะ ก็งอแงเลยเด้อครับเด้อ พื้นก็บ่สะอาดปานใด เพราะว่าบ่ทันได้เฮ็ด มื้อนี้มันไข่หลาย ก็เลยบ่ทันได้ทำความสะอาดพื้นเนาะครับเนาะ เอามาเก็บไข่ใส่ถาดก่อนมื้อนี้ น่ะ นะครับ ที่ทองจันทร์มาทำงานนะครับเนาะ มาทำงานเก็บไข่ ให้อาหารไก่ คัดไข่ ทำความสะอาดเล้าไก่อยู่นี่ล่ะ ครับ ไข่ไก่นะครับ สดๆ ครับผม จากฟาร์มโรงเรียนบ้านเตยเนาะครับเนาะ สดๆ จากฟาร์มโรงเรียนบ้านเตยเด้อครับ ไข่ดีเด้อ ถาดหนึ่งก็มีอยู่ 30 ฟองครับผม เต็มแล้ว เอาตัวไม้ใส่นะครับ จะเอาตัวไม้ใส่ เพื่อให้มันเต็มเนาะ ครับผม นี่ครับ ไข่เพิ่นก็หลายเด้อครับ ไข่เยอะนะครับเนาะ ไข่หลาย แต่ก็หลายมื้อนี้
มีเลย
ครับ
ยังอ่ะ
เก็บไข่ครับผม
เออ ขาดกันเลย
นี่ครับผม
ป้าเก็บสีเห่า เก็บสีเก็บ กินอะไรอ่ะไฟผี มันหันมาแบบนี้เด้อ
กินขึ้นที่แล้วลูกละ ครับ นี่เด็กน้อยมาเก็บไข่ซอยเนาะครับเนาะ
มาแล้ว
มีเด็กนักเรียนคนพิเศษนะครับ มาเก็บไข่ช่วยวันนี้ นี่ครับไข่เพิ่นเนาะ เขาก็จะเก็บใส่ให้มันเต็มเนาะครับ นี่ครับ ใส่ให้มันเต็มถาด
ดูดีๆนะ แตกสักตัวแตกดูดีๆย่างจะซ่านั่นน่ะเนาะย่างจะซ่าใครยังบ่แตก มันจะพูดนะ
ตัวไหนมันแตกคัดออกเด้อ
เออ
จ้าว่าหันตัว
จ้า ตัวใดน้อยแต่จ้า เก็บดีๆเก็บค่ะ
อืม
หน่วย มาอีกเด้ โอ้ยอยู่ในหันค่าเลยสองหน่วย น้ำจองลงมาเดี๋ยวจองลงมา ลงมา ไปเลยไปลง ลงเลยสองหน่วย
เอามือเคลียร์ติล่ะเอามือหมุนเข้าไปเคลียร์ไปหม่องมันใหญ่ติล่ะมันจะสิแล่นลง เออเคลียร์ไปทางมันตก เอามือปัดออกไป ด้านตะวันตก ด้านทิศตะวันตกนะหนู
ไปแม่
นี่นะครับผมก็เก็บเต็มถาดแล้วครับผม
แม่ค่ะ
เดี๋ยวผมจะคอยเบิ่งด่านใหม่เนาะครับเนาะ นี่นะครับ นักเรียนเพิ่นมาเก็บไข่ซอยเนาะครับเนาะ มาซอยพญายลอย นักเรียนเพิ่นมาเก็บไข่ซอย
เอาไปใส่หน้าหน้า
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆมันจะแตกนะลูกนะทำดีๆนะ อันนี้ก็เป็น ของพีระมดครับผมนี่ ด้านนี้
ไป
หันทางนี่แหละ เออ หันทางไม้ หันทางไม้มันจะได้เออ นั่นแหละครับ อ่ะสวัสดีเนี่ย ปากในที่หละนักเรียนคือสิบ่ปาก นะครับนักเรียน คนพิเศษครับผมเพิ่นมาเก็บไข่ซอยเนาะ สองคน
เดี๋ยวทางนี้ก็
ครับผม
พ่อเพื่อนครับ เป็นไม่น่า
ครับ เพิ่นมาเก็บไข่ซอยนะครับเนาะ
นี่เด้
เด็กๆครับ
ปอนแตก
สวัสดีแน่ลูกละ สวัสดีจ้า
แตกสอง แตกสาม
เอาร่วมมาหันเอาร่วมมาในล่างอาหารล่างอาหาร ข้างใต้ เมื่อมันแตก
มองแตก
เออว่าร่วมมาหันละ
โอเค
เออ ใส่ <coughs> เปิดเทอมใหม่เนาะครับเนาะ มื้อนี้เนาะ วันที่ 14 มิถุนายน 2564 มื้อนี้ผมก็ได้นักเรียนใจดี มาเก็บไข่ซอยครับ สองคน ชื่อจั่งใดก็ลูกหละ จำได้แต่ชื่อเล่นเพิ่น ชื่อน้ำกับชื่อวิวบ่ บ่ ชื่ออีหลีเด้ลูกหละ ชื่ออีหลีบอกพ่อใหญ่แหน่ บอกแหน่ อะ หันหน้ามาบอกแหน่นี่
บอกว่า
เร็วๆ เอ้า น้องน้ำ ชื่ออีหลีเจ้าชื่อจั่งใด
ชาเขียวเนาะ
บ่ เว้าดีๆ เด็กหญิงอะไรครับ
ทัศพลครับ
นั่น นั่น เว้าแฮงๆ เพิ่นบ่ทันได้ยินอยู่นี่ เว้าแฮงๆ
เว้าแฮง
เอาวิว วิว วิว อีนางเว้าแหน่คราวเดียว เว้าแฮงๆ ชื่อเจ้าชื่อจั่งใด มาเฮ็ดหยังมื้อนี้ มาเก็บไข่ซอยพ่อใหญ่ลอยก็บอกไปติล่ะ
น่ะ ตกไว้
<coughs> มันบ่ถืกทางเลยลูกหลา ปีนขึ้น
ไปอีกอะ
นะครับ ไก่พันธุ์ไข่ครับผม เด็กเพิ่นมาเก็บไข่ซอยเนาะ ก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้ทองจันทร์ ชาแนล ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ทองจันทร์เด้อ มื้อนี้มีนักเรียนใจดีนะครับเนาะ มาเก็บไข่ซอย น้องน้ำกับน้องวิว ครับ
เก็บเป็นดีล่ะ
เพิ่นเก็บแล้วครับ
ยังอีกสอง เก็บบ่ล่ะ เก็บบ่ พอถึง
นะ เพิ่นเก็บเต็มแล้วครับเพื่อนๆ เก็บเต็มถาดแล้ว อีหล่าอย่าเทินกันเด้อ ของพ่อใหญ่มดกับของพ่อใหญ่ลอย เอาไว้คนละข้างลูกหละ น้ำย่อขึ้นน้ำ พ่อใหญ่สิไป วางไว้ก่อนติล่ะ วางไว้ทางใต้ก่อน แล้วก็ย่อตัวนั้นออก ตัวไข่หน่อยๆ นะ เออ นั่นแหละครับผม รถก็ตำเสาครับ รถตำเสา รถตำเสา เออ เอาขึ้นไปหันตัวนั้น ตัวเทิงนี่ของพ่อใหญ่มดเนาะนี่เนาะ นี่แหละครับ ไข่ที่เก็บแล้วเนาะครับเนาะ ไข่ที่ให้นักเรียนเก็บให้ เพิ่นมาเก็บซอยเนาะครับเนาะ ก็ดีใจหลาย นักเรียนที่ฮู้หน้าที่การงานของเจ้าของ ที่เพิ่นฮู้จักหน้าที่ของเจ้าของที่ต้องเฮ็ดต้องทำเนาะครับเนาะ ก็ฝากไว้หลายๆ ผู้หลายคนเนาะครับเนาะ ให้เบิ่งการที่เฮามีระเบียบวินัยแล้วก็ทำงาน มันก็ดีครับผม เฮาเฮ็ดได้ทุกสิ่งทุกอย่าง รู้จักหน้าที่เจ้าของ บ่ปล่อยปละละเลยเนาะครับเนาะ นี่ก็คือเพิ่นก็เปิดเทอมมา คือทาง ผอ. เพิ่นก็สั่งให้ว่ามาหาพ่อใหญ่ลอย มาเก็บไข่ซอยพ่อใหญ่ลอย ทำความสะอาดซอยพ่อใหญ่ลอย เพิ่นก็มาเนาะครับเนาะ ก็ดีใจหลายที่เพิ่นลงมาเฮ็ดซอย สุดท้ายนี้ทองจันทร์ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ก็ขอฝากเพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ทองจันทร์แหน่เด้อครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พระเจ้าอวยพรครับผม สวัสดีครับ